สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมวันนี้ใจรักจริงๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงนะครับ4 โมง 8 นาที
อะไรใจ
นะครับ เพิ่งพากันออกมาครับพี่น้องครับนะ ใจรักซ้อมไว้ครับซ้อมไว้ก่อนนะครับเอานกใหม่มา
นกกินเนี่ย
ครับยังไม่ได้พางพระเนียดเลยครับผม
ตอนนั้นเป็นที่เป็นยังสั่น
นะ
โอ้
พอบริเวณก็ประมาณนี้
ติดเสียลอยลงมาเสียบได้บ่
เดี๋ยวยังไงก็
ไว้แท้
บ่รู้
ขออนุญาตนะครับพรางพระเนียดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเราออกมาประมาณกี่โมงนะครับ
นกบักอะไรว่าเป็น
นะ สวัสดีแบบด่วนๆเนาะพ่อควรครับสวัสดีครับพ่อแล้วก็ช่างตู่ครับผมนกตัวที่ต่อได้วันนั้นก็จะ
สวัสดีครับ ไปสวรรค์แล้วครับ
ส่งคืนวันนี้เนาะ
ไปสวรรค์แล้วครับ
ไปนครสวรรค์
มันตายแล้วครับ
โอ้ยบ่เกี่ยวไหม
<laughs> นั่นแหละครับบอกว่า
มันเป็นน้ำข้นเอาใส่แนวใส่หัดมันคือถุงเผานี่เนาะ
ไป
ไม่ให้ผมตอนแรกก็จบแล้วนกตัวนั้นนะครับผม
ครูไม่ว่าเอานะครับผมไม่เห็นครูบอกว่าจะไปเนาะ
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับเอาขออนุญาตตามเรียนก่อนชั่วโมงเดียวครับผม ครับก็ใส่นกเสร็จพอดีครับพี่น้องครับ
<laughs>
ก็ควรเอามาสองอยู่แล้วนะครับเอานกใหม่มาอีกนะครับ
เออเอาหมดเทือกเอาหมด
เห็นว่ามาทำพะเนียดเสร็จอยู่
<laughs> อยู่ป่านี่
ป่าพอดีนะครับนี่ตอนนี้นะครับ 4:56 นะครับพอดีนะครับได้5 โมงพอดีนะครับ
เดี๋ยว
ก็แกก็ฝึกกันพวกวันเนาะ
ใส่ แม่น
ฝึกเอากรงมานะครับกรงมาด้วยนะครับ เวลาเผื่อเดินทางไกลครับพี่น้องครับก็จะได้ฝึก ให้นอนให้อะไรกินนอนในนี้เลยนะครับนะเป็นไงพ่อคอนบนเป็นไงมาดูเป็นยังไงนี่
บ่ทันรู้แต่ว่าทดสอบเบิ่งนี่
นะตอนเมื่อกี้เอาขนขึ้นรถนี่คอนยังไม่ตั้งแบบนี้นะครับเพิ่งขันเสร็จแล้วพ่อ
คงสิเสร็จ
โอ้
คน
ดัดแปลงจากอะไรนี่จาก ตบธรรมดาใช่ไหมพ่อ
จากเสียหมอบธรรมดา
ดูครับกลายเป็น คอนบนแต่ว่าก็ไม่สูงมากนะพี่น้อง
บ่สูงแต่ว่าก็ใครอยู่
โอ้ ครับครับ
นั่นล่ะ ห่างได้เลยล่ะ
ไม่ได้ใช้สปริงอะไรนะพ่อน่าใช่ไหม
บ่ใช่
กะว่าให้เหยียบแล้วก็
แม่น
ตกลงไปเลยโอ้ครับครับ เอา
ต้องได้ใส่สปริงนี่ยังดีเอาสปริงเคี่ยนตัวนี้ให้มันดันไว้
ครับ
เนาะดัดแปลงเอาซื้อเนาะเอาบ่เป็นสร้างนั่นเนาะ
ครับครับ <laughs>
มีแต่จะไปแอบนกเหรอก็เที่ยว
ครับ
ตัว
แบบว่าให้คือให้มันเหยียบเร็วนะพ่อเนาะเป็นไปได้นะ
ยังว่ามันเป็นได้ <laughs> ดัดแปลงจากก้อนธรรมดามาเป็นก้อน
คือไม่ใช่แบบว่าแม่เป็นแม่คอนบนโดย
บ่เป็นแม่ถ้า มาดัดแปลงใส่ซื้อ
นั่นนะครับ มาดัดแปลง จากตบธรรมดานะครับพี่น้องหน้าเดียว นะครับกลายเป็น คอนบนนะครับฮะ ก็ มากันไปครับเวลาน้อย ครับช่างตู่อยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้ช่างตู่นกสามกุกมาแล้วพ่อ
สามกุกนกลูกฝึกหรอกแต่ว่า แกได้ เฉลยไปที่
ครับ
จัดไปที่นึงแล้วละ
ครับ
ตัวสองตีพิษ แกนั่งเบิ้งอยู่
ครับบริเวณก็ ใช้ได้ครับแต่ว่ายอมรับเลยพี่น้องครับผมเสียเวลาเพราะว่ามดแดง
<laughs>
อุ้ยดอนมดแดงนะครับนี่ ต้นสวยๆนี่กลายเป็นว่าไม่สวยเลยครับพี่น้องครับ
นี่นกตัวหาวมันจะอยู่นี่
ครับ
อยู่โคขามนี่
คือช่างตู่นี่จะมาดูไว้ก่อนเนาะพ่อคือสไตล์ใส่นกของช่างตู่เป็นไงนะพ่อ
แกสิมาหาเบิ่งว่าอยู่เอาไหนไหนสักคนนะ
คือขี่รถมาฟังก่อน
แม่นแต่ว่าแกก็แนะนำอยู่ว่าให้ไปใช้ตัวนั้นตัวนี้ก็
ครับ ครับ
แกบ่ให้บ่ห่วงนะว่าใช่ไง
ครับ ก็คือไม่คือสไตล์ของแกคือต้องมาดูก่อนเอาง่ายๆ
มาเบิ่งไว้ มาดูแล้วก็
ครับ
กะว่าให้ทีมงานนี่ผู้ใดก็ได้บ่ได้จัดนะ
ครับ นะครับพ่อบินไปแล้วปั๊บปั๊บปั๊บครับ ลงดินหรือเปล่า
ของแกก็เดี๋ยวก็เหียกเดี๋ยวก็โยนเรื่อย
ครับ
ใช้ได้อยู่บักคำ
ครับไปแล้วนก ปั๊บขึ้นแล้วครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอลุ้นคอนบนนะครับเผื่อ
<laughs> คนบนไปยังนกเอามาฝึกเลยยังไม่ได้ขันบ่ขันบ่
มีหมานเผื่อมีหมานพ่อ
ขันอยู่หน้านกตัวนี้มันเนี่ย
ครับบางคนก็ นกใหม่นะครับเข้า พะเนียดรุ่นนี้เข้าตรงตูดนะครับเข้าตรงพื้นพะเนียดนะครับ ไม่ได้เข้าข้าง นะครับ
มันจากดินนี่หรอก
ไม่ได้เข้าข้างใครนะวะเนาะ
ว้า ไม่ได้เข้าข้างไป
<laughs> โอ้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 
น
นะครับ
กอันนี้มันต้องดิ้นนกสายนี่
นกครับ
สายของสัง
ฮะสายยังไงพ่อหมายถึงว่าเป็นนก
นกลูกผสม
โอ้เป็นนกลูกผสมโอ้ผมก็นึกว่านกป่าลอย
บ่
ครับลองมาเล่นดูแล้วพ่อ
แต่ว่า พ่อป้าแม่ป้า
ฮะ
พ่อป้าแม่ป้าแค่พอกัน
โอ้
แต่ว่ามาผสมกัน
ครับ
แต่ของนกยืนแล้ว
ครับโอ้ช่างตู่ลุ้นแล้วนะครับ น่าจะ คูแล้วครับคูแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วครับเข้าแล้ว นะครับ นี่แหละครับคนที่รู้จักถิ่นมันก็จะอย่างนี้แล้วพี่น้องครับ นะ เพราะว่าได้มาฟังก่อน
มาฟังสองมือแล้ว
ครับอ๋อ
มาฟังว่ามันขันจุด
โอ้มาฟัง2 วันแล้ว
ว่า
ครับ
น้ำมันแรงว่านี่แกว่า
ครับ นั่นแหละคิวมด
กูมาหอดไปยังหัน
<laughs> ผมก็ไปนั่นแหละพ่อ
กูมาเบิ่ง
ครับนั่นแหละมดแดงหมดแล้วพ่อไม่ได้เลยถ้าพ่อจะลองใส่ดูก็ได้ไม่เป็นไร
ว้ายบ่เสี่ยงบ่เสี่ยง บ่เอา
ครับโอ้หนุนช่างตู่ยืนลุ้นแล้วครับพี่น้องครับ
รุ่นแท้ละ
อย่าลุ้นอย่าลุ้น นกป่ามันอายเหยียบ ถอยถอยนั่งลงนั่งลง อย่ายืนอย่ายืนอย่ายืน <laughs> ช่างตู่เรียกแล้วครับน่าจะเหยียบแล้วผมว่านี่ เอาเรียกแล้วเรียกแล้วนะครับ กวักมือเรียกแล้วครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป บอกให้ไปถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปตัวเองไม่ได้ถ่ายรูปนกนะพ่อ ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับหยิบกล้องขึ้นไม่ทันเลย <laughs> โอ้ นะครับนกมันช่วงที่มันจะโดดแล้วครับพี่น้องครับบินขึ้นบินลง นะครับสองเที่ยวเที่ยวที่สาม บินใส่คอนเลยครับพี่น้องครับ
ตามคำทำนายดิ
ครับผมตามคำทำนายของมอสตาดามุสนะครับ <laughs> หยิบกล้องขึ้นมาไม่ทันครับผมเพราะว่าลักษณะแบบนี้คือนกมันจะเหยียบแล้วครับนก ชัดเจน เป็นนกป่าไม่มีคารมนะเนาะช่างเป็นโล่งๆนะครับนกโล่งแต่ว่าเป็นแต้มนะครับถือว่าหนึ่งแต้มนะ
ครับ
โอ้เจ้าสามกุกใช่ไหมครับนกตัวนี้เนาะช่างเนาะ
ตัวนี้สามกุกห้อยครับ
ครับสามห้อยนะนกตัวนี้เขาเอาไปแล้วนะครับเอาแต่ว่าเอามาคืนช่างนะครับ ผมมาฟังแล้วมันไม่ธรรมดาครับนกตัวนี้ มันเป็นนกออดนะพี่น้อง
เขาว่าเสียงใหญ่เกิน
เสียงใหญ่ถ้ามันมีออดมันโอเคครับนกอ่ะ
ตัวนี้มีออด
ทุกตัวแล้วครับทุกเสียงแหละนกอ่ะถ้ามันมีออดมีลง ออดแบบเกือบไม่ได้ยินนะครับมันจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมช่าง
ครับ
มันจะเป็นแบบ อยู่ถ้าอยู่ไกลๆคือไม่ได้ยินนะครับนกอ่ะนกออดนี่
คือแรงแล้วก็จะค่อยลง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 
ครับ
แล้วก็จะแรงใหม่แล้วก็ค่อยลงค่อยลง
ครับเพราะว่านกตัวนี้มันคุมนกของช่างดีดีครับมันคุมกันในตอนแรกแล้วนก ขู่ใส่กันผมก็ได้มาเสร็จตั้งแต่ตอนแรกที่กวักมือเรียกผมนั่นแหละ นะ
เอาบอกมาดูภาพกีฬามัน
<laughs> ตอนนั้นมันยังไม่เหยียบไงทีนี้เห็นแล้วครับเห็นนกกระโดดหน้ากระโดดหลังแล้วมันใช่แล้วไงทีนี้ เอากล้องขึ้นไม่ทันเลยครับ เรียบร้อย นะครับเร็วมาก้เนี่ยนะครับ
โอ
โอ้นี่ครับ โอ้โห
น่ะมันอยู่นั่นแล้วมันโดดมานี่คู่
ครับ
มันมากิ่งไงนี่นะ
ครับครับนั่นแหละ
เราค้อนไปไหนเนาะโอ้นี่
โอ้โหขนกระจุยกระจายครับ
ขนกระจุยเลยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าขนกระจุยให้ผมเลี้ยงไว้
<laughs> ไม่เสียดายเท่าเจ้าบ่อเกลือหรอกครับ ใช่ไหม
บอกเกลือเดี๋ยวไปตามใหม่ครับ
<laughs> บุญเขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบังนะครับ
มันมีแต่กำบัง
<laughs> ไม่ได้เลี้ยงนะครับ
มันค่อยเสมอกัน โอ้
หาใหม่หาใหม่
มางานนั่นเรากระโดดขึ้น
ครับ
เหมาะเลย
สุดยอดครับ
เอ้า ยังมีอีกด้วยนี่
ครับเอาขึ้นอีกเลยครับช่างหรือว่ายังไง
นั่น
แต่แถวไหนอีก
เห็นบ่นั่น
ครับ ครับโอ้โห
เอ้าอยู่ไส
เป็นนกเสียงออกเกือบถึงกลางนะครับนกนะ เรียบร้อยนะครับโอ้หมานหมานหมานนี่แหละ เอามาคืนพอดีเนาะให้ความหมานคืนมา
ครับ ครับ
ครับ เรียบร้อยแล้ว เร็วมากครับพี่น้องครับ เฉลยตัวที่อะไรแล้วครับช่างตัวนี้ตัวที่3หรือ4
ตัวนี้ตัวที่สองครับ
ตัวที่2
ครับ
ครับได้ยินเสียงครับนกตัวนี้เป็นนกโล่งนะ แต่ว่าเสียงก็ใช้ได้อยู่ครับ กรงรวมเหมือนเดิมเนาะ
คงรวมหมด
แต่อย่าแดงน้อยก็คือนกมันรู้ครับคือได้แต้มครับเพิ่มแต้มอย่างเดียวเลยครับ วันนี้ หานกดูนกป่านี้หน่อยนะครับป่านี้ ป่าแถวบ้านช่างแต่ว่าไม่ค่อยได้มาใช่ไหมครับช่างช่วงนี้
ไม่ได้มาครับ
ประมาณกี่ปีแล้ว
โอ้5-6 ปีแล้วครับไม่มาไม่เข้ามา
เอานามาดูนะครับ สนับปีก ตามปีกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ เป็นต่อไหมนะครับบ่อนี้ตามที่เคยได้ไป <laughs> ทำไมคิดนานจัง
มองไม่ได้
<laughs> บอกไม่ได้เลยครับ
มองไม่ได้ ไม่กล้าการันตีครับ
เอา เดี๋ยวดูหน้าดูตาหน่อยเป็นยังไงนะครับลายเม็ดคอ อุ้ยมีเส้นขนแมวด้วยครับช่าง เต็มคอเลย
โอ้เห็นขนแมว
ครับ ครับ ลองดูนะลองดู ครับตัวนี้
เอาตัวที่สองไหมครับ
เอาครับเอาแน่นอน
ตัวที่สอง
ครับเป็นนกลายเล็กนะครับแต่ว่าเป็นแบบใบขี้เหล็กนะครับ นะเข้ากันอยู่ครับ ลายเล็กใบขี้เหล็กใช้ได้
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เอาใส่ถุงอะไรเนี่ย ถุงก๊อบแก๊บเลย
ถุงวิเศษครับถุงวิเศษครับถุง
<laughs> ถุงเกียวอยู่ไหน เอาแล้วครับมาแล้วครับผมเอาดูหน่อยนี่เอาทำหัวใจเราก็ถามว่ารูปหัวใจทำยังไงครับโอ้ยเดี๋ยวว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ครับก็ สวัสดีครับพี่น้องครับตอน6 โมงครับ6 โมงช่วงนี้ค่ำเร็วมากครับพี่น้องครับ6:10 น.นะครับโอ้ผมมาผิดทางครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้เป็นมดเลยมดหมดเลยนะครับนี่ ตั้งแต่ทิวนี้เลยนะครับนี่ ต้นสวยๆอยู่แถวนี้ครับ นี่ทิวนี้ใช่มดหมดเลย เนี่ยผมเล็งว่าจะมาใส่ต้นนี้เลยพี่น้อง เนี่ย ถ้าใส่ต้นเนี่ยผมว่า นกมันมาขันอยู่ตรงนี้ครับนก ผมเลยนู่นครับได้ใส่ในดอนเลยครับพี่น้องครับนี่ บังคับนะ ผมเดินนะครับเดินลงไป มาต้นนี้เราเดินลงไปมาฝั่งนี้ไม่มีก็เดินลงไปฝั่งนู้นมดครับ <laughs> ได้ย้อนกลับคืนมาข้างบน นะครับ นะผมใส่ในพุ่มแล้วนะครับดอนหนามากต้นใหญ่ไม่ลงครับนก วันนี้เอาเจ้าน้ำพองนะครับเจ้าน้ำพองมาไล่ หลังจากไม่ได้ออกมาหลายเดือนแล้วครับพี่น้องครับน้ำพอง เนี่ยครับใส่ในดอนนี่เลย นี่ครับต้นสวยอุ้ยครับนกบินออกแล้วครับ นกเขา นอนนี่ครับนอนจริงๆด้วยครับ นี่ถ้าใส่ต้นเนี้ย แน่นอน นะครับชัวร์ๆเลยครับ แต่มดนี่ไม่ต้องพูดถึง ครับ เจ้าน้ำพองเรียกครับ ครับ ดูครับเจ้าน้ำพองเรียกนะ เห็นบินออกเมื่อกี้ เรียกเลยครับนี่บินออกจากพุ่มกอไผ่นะครับพี่น้องครับโอ้ยนี่ถ้าจะใส่ตรงนี้นะ สวยๆเลยพี่น้อง น้ำพองเรียกอยู่ครับ แต่มันค่ำแล้วนะสิ <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไง ขออนุญาต สักหน่อยแล้วกันถ้างั้นนะครับสัก 6:20 นะครับ ก็จะเอาลงเลยครับ ครับก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้สำหรับเจ้า น้ำพองนะครับ <laughs> อากาศดีดีครับช่วงนี้นะครับแต่ว่าค่ำเร็วครับทีนี้นะครับบรรยากาศนะว่าจะสัก 6:20 นก เจ้าน้ำพองมันเงียบผมก็เลยเดินเอาลงนะครับเนาะเพราะว่านกป่ามันไม่สู้อยู่แล้วนะครับ นะก็ ถือว่าวันนี้โอเคครับนานๆทีได้ออกมาไล่ครับสำหรับมืดนะครับพี่น้องครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็คงจะสรุปคลิปนะครับตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าทีมงานก็คงจะ แยกย้ายกันไปเอานกลงคงจะมืดแล้วครับช่วงนี้ค่ำเร็วครับ6 โมงนี่คือเอานกลงได้แล้วครับนะแต่ช่วงที่2-3 ทิศย้อนคืนไปก็คือ เล่นได้ถึง 6:30 นะครับตอนนี้6 โมงนี่เริ่มแล้วครับอากาศก็ จะเย็นๆสักนิดนะครับนะ ก็คงเดี๋ยวสักหน่อยคงจะเข้าหน้าหนาวครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสิ้นเดือนนะครับนี่สิ้นเดือนกันยาเข้าตุลาเนี่ยก็เริ่มนะครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับขอปิดคลิปไปตรงนี้เลยนะครับก็เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระ มาฝากพี่น้องที่แค่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับกับทีมงานนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ